มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้นะครับมาร่วมงานกับ Central Chidlom Every Moment With You นะครับมาในฐานะตัวแทนของแบรนด์ลังโคมนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่ทั้งสองให้เกียรติเรามาเป็นตัวแทนในการมาร่วมงานในวันนี้ครับ
หยิบจับอะไรไปบ้างไหมคะ
ชอบครับชอบสกินแคร์อยู่แล้วครับผมแล้วก็วันนี้เหมือนได้ลังโคมตัว
อ่า
Genifique มาด้วยครับผมก็จริงๆชอบอยู่แล้วแบบมันช่วยแบบหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทา
หน้าเด็กด้วย
อ่า
ใครทำหัตถการมาเนี่ยลดรอยสิวรอยอะไรหมดเลย
อื
ฝาก
ม
เราฝากนิดนึง
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมลังโคม Genifique นะครับ
อ่าไปเล่นกับน้องเกลเป็นไงบ้าง
อ่า เล่นกับน้องเกลเป็นไง ที่เลี้ยงมา
โอ้ย
ตอนนี้
ช่วงนี้กำลังแบบ
เออ
เหมือนทั้งเรียนด้วยใช่ไหมครับผมแล้วก็เห็นเพิ่งปล่อยเสื้อออกมาด้วยก็
ค่ะ
อ่า
ยินดีกับคนที่ได้เสื้อ limited ไปด้วยนะครับผมก็ใครจับจองได้ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ
ซึ่งเรามีไหม
มีครับหนึ่งตัวถ้วน
อ่า
ต้องไปต่อแถวไหม
เขาออกมา3ตัวเราได้1ตัวครับผมกับ
ได
เพราะ
ชวะได้
้
ว่า
คนละตัว
อ๋อเขาให้ตัวเดียว
ใช่ที่เหลือต้องเก็บไงฮะมันเป็น limited
limited
มัน rare เป็นของ rare
อืม
มีลายเซ็นไหมหรือยังไง
เดี๋ยวค่อยไปขอแล้วกัน
อ่าตอนนี้เขาฮอตมากเลยนะพี่กัปตัน
ค่อยไป เดี๋ยวนี้เกลฮอตครับผมก็ดีใจดีใจแบบน่ารักกันทุกคนเอ็นดูเราก็ยังเอ็นดูเขาเลย
อืม อืมพัฒนาการเขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็นจะเป็นคนแบบพัฒนาเกินวัยมาก
ก็ออกงานเยอะมากเนาะ
<laughs>
เจอได้ตามงานนะครับผมก็อยากให้ก็ดีใจกับเกลด้วยที่ เหมือนผู้คนรักมีแบบมีงานเข้าส่งตัวเองเรียนก่อน
อืม <laughs>
<laughs> ส่งตัวเองเรียนจนจบได้ครับผม
เออ
พอเราเห็นแบบว่าเกลทำแบบว่าคนห้างแตกอ่ะ
ครับ
ในฐานะที่เราแบบอากับก็เรียกเลยกับ
อืม
เป็นยังไงบ้างเราตามน้องดูน้องตลอด
คือเหมือนบางงานเราก็ตามไปด้วยเราก็อยากแบบ อยู่ด้วยกันกับเขาไปเราอยู่กับเขาตั้งแต่ก่อนที่แบบเขาจะเกิดมาจนเกิดแล้วมาถึงทุกวันเนี้ยมา3 ขวบกว่าๆครับผมเราเห็นแบบเขาเกือบทุกเดือนอ่ะทุกวันเห็นค่อยๆโตเราก็อยากจะอยู่กับเขาแหละเห็นพัฒนาการของเขาเจอคนที่เขารักไป
อืม
ค่อยโตไป
เรียกว่าติดเกลเลยไหมคะเติมเกลทุกวันไหม
คิดถึงครับ
เติมเกลเติมเกล
คะเนี่ยเออเติมเกลไหม
เติมเหมือนกันเปิด TikTok ดูเหมือนกันเรายังหลงเลยอ่ะชอบคลิปล่าสุดก็เห็นเล่นกับมอส
เอ อ <laughs>
มอสเพื่อนเกล
มาเพื่อนเกล
ใช่
แล้วตอนนี้เป็นอากาศเพื่อนเกลไหมคะ
กลับก็ยังอ่ะเป็น
เป็นเรียกอะไร
นักกลับแล้วกัน
ไม่กลับ
อ่า
พี่กลับเป็นพี่กลับ
อืมแล้วเกลเขาชอบสร้างมีมแล้วเขามาเล่นกับเราเขาได้สร้างมีมอะไรกับเราไหมคะ
อืมจริงๆจริงๆช่วงเนี้ยไปเรียนไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอมากเท่าไหร่จะเจอประมาณแบบ2-3 เดือนครั้ง ช่วงนี้
เกลยังไม่ลืมหน้าเราไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืม ยังจำชื่อได้อยู่อันนี้ดีใจละ อันนี้ค่อนข้างดีใจละ
เออ โอเคขอบคุณค่ะ